สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ เช้ามื้อนี้เป็นเช้าวันอังคารที่ยี่สิบห้า เดือน พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ครูมวลชนนำพาพี่น้องมาเบิ่งราคางัว ออกมาโซนงัวก่อนครับตอนนี้ พี่น้องชมบรรยากาศไปครับเดี๋ยวจะนำเรียนสอบถาม ให้พี่น้องได้รับทราบว่าเป็นยังไงนะครับ สวัสดีอ่ะ เอาแม่นได้มามันนี่
แม่ลูก
เปิดเจ้าบาทครับอ่าน
แม่ลูกนี่ขายเพิ่นละเด้ค่ะ
ขายเจ้าบาท
ขายสามหมื่นสาม
โอ้ลูกงามเนาะ แม่แม่ผสมอีกไป
ยังค่ะยัง
อืมสามขายแล้วครับสามหมื่นสาม
คือค่าหัว
ครับผม <laughs> สวัสดีค่ะแม่สาววันนี้
ครับ
เอาเจ้าบาทละ
หมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้า อืม เงาดีอยู่ครับเป็นแม่สาวกับสูงร้อยสามที่บวก พอซื้อไปเลี้ยงอยู่งามอยู่
งามอยู่
ครับ <laughs> หมื่นเท่าไรก็ว่าคัน
หกพันห้าครับ
ต่อรองได้อีก
ครับผม
เอาฝากเบอร์พี่น้อง
ศูนย์เก้าแปดเก้าเจ็ดสองหกหนึ่งเจ็ดสองครับ
อืมเป็นตะไปเลี้ยงนี่พี่น้อง ราคานี่กับตะเลี้ยงเนาะได้ขายอยู่ดอกมันนี้ <laughs>
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวน้องมันหยอดเดี๋ยวมันหยอดอีกอยู่
อันนี้แม่ลูกเตียนอันอ่านนี่เออลูกไหม
คือกันครับกับเจ้าของเพิ่น
ลูกไผ่ละเนี่ย คือลูกเจ้าของ เออ หกแปดถึงสามหนึ่ง แม่ผสมอยู่ไหมครับนี่
แล้วมันผมก็ขึ้น
โอ้
ดูดูดนุ่มอยู่นี่
อืม
แม่เขาก็ขึ้น
อืม
ขึ้นบ้านนี่แหละ
เปิดเจ้าบาทครับ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นเบิ่งเอาครับ สูงร้อยสี่สิบแม่มัน ต่อรองได้อีก
ก็ลองได้
รับส่งพี่น้องบ่
รับส่งความ
เออเอาฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับ
ศูนย์เก้าสาม หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดหกห้าห้า
เอามันมันได้ครับเด้อ วางได้ห้องตัวเนี้ย
หมื่นแปดพัน
หมื่นแปดพัน ท้องท้องว่างวะนี่
ทวดได้นี่
ฮะ
ทวด
เอ
ได้ทวด
อย่ายทวด
ของขัง
ของขัง หมื่นหมื่นเท่าไหร่กับหมื่นแปด
แม่นครับ
อืม ท้องว่างกันปะ
ว่างครับ
ต่อรองได้อีกวะนี่
ได้
ได้เหมือนมือกันบ่เมื่อย
ได้เบิดมือ
<laughs> ฝากเบอร์
เป็น เอาเบอร์เก้าเหรอครับ
เอาเบอร์เนี่ยเอา มึงมึงเมียลูกดีก็ได้ ลูกดีก็โก้อยู่ดิ <laughs> แม่ลูกก็กินนมตุบๆอยู่
ครับ
เปิดตัวได้อ่ะ
เปิดเก้าเก้าครับ
ข่าวเก้าโอ้แม่ ลูกเล็กเบิ่งสดๆเลย
ครับ
สูงร้อยสามสิบบวกแม่มัน สาวเก้า
กินนมมองเงินจากบาท
อืม งามงามบดบดกินนมเบิ่งเบิ่งลูกมันกินนมอยู่ ต่อรองไหนเนาะครับ
ครับผมต่อรองไหน
ฝากเบอร์ให้พี่น้อง
ศูนย์แปดศูนย์แปดเก้าหกสามเจ็ดห้าศูนย์
เอามันมันครับ
ครับผมพนมไพรครับ
สาธุ คู่หรือแม่ครับพนะ
กูครับ
เอาจากบ้านนี่
สิบเจ็ดครับ
อยากสิบเจ็ด อือโอ้ รอดีอยู่ ผู้ตัวผู้ ต่อรองได้อีกสิบเจ็ด
ครับต่อรองได้
ฝากเบอร์ให้พี่น้อง
พี่น้อง ศูนย์เก้าสาม
ว่า
สองเก้าหก หนึ่งห้าแปดสี่
จากไสครับ
จากพนมไพร
อ่ะมันมันครับ
จ่ายตังค์มาเกินสองร้อยเด็ก จ่ายมาสิบเจ็ดร้อย
บัดดีอ่ะ
ครับผมครับผม
ไม่ไผมักของหน่อยบาดนี่ ผู้หรือเมียละอ่านนี่
ภูภูครับ
อยากได้ตัวละจักบาท อยากอยากได้ตัวละจักบาทนี่
เจ็ดพันหากับหกพันหา
อืม
สองตัวตัวละเจ็ดพันหาตัวนี้
ตัวนี้หก นี่ไผมักของหน่อย
ครับ
ไปขุน จะตัวรอๆอยู่ตัว ต่อรองได้อีกเนาะอ่าเนาะ
ครับครับผมครับ
ฝากเบอร์ให้พี่น้องนะ
ศูนย์หกหนึ่งสองสองหนึ่งสามแปดเก้าศูนย์
ว่า อ้าวมันหมาเด้ออ่าเด้อ
ผม
เฮ้ยมีแต่ง่วงงามๆจังมื้อนี้
ครับผม
ว่าได้คำแม่ลูกแดงกี่ครึ่งนี่
อันนั้นคู่นี้อยากเช่าหาครับผม
เจ้าหา
ครับ
ลูกผู้ลูกแม่
ลูกผูครับ
ลูกผู้ แม่ท้องว่างหรือผสมแล้ว
ท้องท้องท้องว่างครับ
เออสูงร้อยสี่สิบไปดอกสามสิบห้าบวกก็ดอกแม่มัน ไผมักนำฝากเบอร์
ศูนย์แปดหก ศูนย์หกหกหกหนึ่งเก้าหนึ่ง
นะมันมันครับ
เศษสอง
สวัสดีครับอาสวัสดีครับเธอเลอแม่สาว
แต่ของผมมาอยู่นะครับผมเป็น
เจ้าของมันเออเอาสาธุสาธุให้พี่น้องเบิ่งก่อน มีแต่แม่ โกโก้อยู่นี่ พอลูกอยู่ในเจ้าบ้านนี่ สองหมื่น ทองว่างคือผสมแล้ว เออ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกครับ อยากได้สองหมื่น
มันก็ขาดบ่หลายแต่ว่าผมได้กำไรบ่หลายผมบ่ได้เว้าดิ ผมก็จะขายรถ เจ้าบาทให้ชุดๆจะรถ เออสุดๆเจ้โลดเอามัน ขาดทุนบ่หลายก็สิขายถ้าขาดมันขาดอยู่แล้ว
ตัวไหนเนี่ยสุดๆตัวไหน
นี่แหละครับคู่นี่
อืม คู่เนี่ยเอาเจ้าบาทเลย
ผมจะเอาสามหมื่นหาน้ำเพิ่น
อ๋อ เออ
ปีหาก็เจ็ด
หอดที่สี่แล้วยังสิที่หาคือเก่าอยู่
เออเสียตรงมานำเงินทวนทวนได้จักโตแล้วมื้อเนี่ย อ๋อ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ฮะ
อ่าว่างามว่างาม หาพ่อเปนะพ่อเปเออพ่อเปนะ
ใช่
หมวกสีน้ำเงินนั่นเลย
โอ้ เนี่ย
เออ
แม่ลูกคือเดียวเด้อนี่
แม่เดียวแม่เดียว
อืม
นั่นถามเสียโต้ง
หัวเสียตรงบ่เนี่ย
เจ้าไผ่
เนี่ยบ่เสีย
เข้มของอีพอ
อันเดียวจักบาทบ่ลุง
เจจีกินไม่ซื้อดอกว่าไว้เนี่ย ได้ลูกไล่ไปได้หลวงดอก นะ
ไอ้แปดสองแปด
เพิ่นค่าดำกันอยู่
เนาะ สบายดีมานั่งเข็ดฮอกก็ฮอดที่เลยตอกลักนี่
ผมก็มาอยู่เลยนี่
เอามาจากโตบ่นี่พ่อลุง
มาสี่
ตัวเดียวจักบาทนี่
ต้องอยู่ว่าอย่างไร เก้าหาละ
เก้าห้า บ่มีหมื่น
บ่
เก้าพันห้าร้อยตัวไหนอีกบาทนี่แน่นบ่นี่ คู่น้อยคู่ใหญ่
ขาวกับผู้แดง
เอาเท่าไหร่ ตัวละหมื่นสี่ ตัวละหมื่นสี่ครับคู่โคมละหมื่นสี่ โอ้ตัวคุณตัวขาวกับตัวแดงตัวน้อยว่าแมน ฮะ โอ้อันผม ตัวนี้แมวนี่ทั้งรถครับนั่นตัวละหมื่นสี่ตัวขาว ฮะ อันตัวนี้ของอันพ่อลุงแมนบ่นี่ของพุ่น อืม ตัวละหมื่นสี่ครับต่อรองได้หมด ลุงแหละ ตัวละหมื่นสี่ต่อรองได้บ่นั่น
ได้ครับได้
ฝากเบอร์
ศูนย์เก้าศูนย์แปดหกศูนย์ห้าสามห้าศูนย์สามศูนย์
เอามันหมันครับมือพ่อกันบันจันทร์ พ่อของ อันย่ำตอนนี้ซื้อมันท้องแท้อยู่ดอก แต่ว่ามือตรวจตีมันยาก
ไอ้นายกกันน่ะ
ว้าย
ป้าเดียงเขาบอก
ฝันฝันตั้งแต่แปดแปดตัวไหมนะ
ไอ้นายก
คันได้
ตัวก็ได้ฝันหัว
คันได้แปดโต๊ะกับ
ย่ำโทษบอกบอกแล้วเนี่ย
ว่า
เสียแต่ไทยดำก็เท่หลาย
เออเสียไปเลย
บาดนี้ล้อหมุนได้บัดล้อสิหมุนได้บัด มึงตีมาเพ่เพ่เพ่
ไปยังนี่ สบายดี ใส่หลังวะ
ขายหลายตัวนี่ครับนายก
ยังจักโตบัด
ยังก็ยังบ่บ่เป็นตาทายยังต้อง
บ่เป็นตาทายครับ เสียเด่นรูปล้อ เสียว อยู่ดีสบาย
เอฟซีสัมภาษณ์สัมภาษณ์
มันเที่ยวกับหลานกันเที่ยวเลย
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ไปเดี๋ยวโหยางตัว
ครับครับพ่อนะ ไป
แม่ใหญ่ๆ แม่สาวว่าพ่อลุงเนี่ย ตัวนี้กับสาว อันนี้เอาเจ้าบาทนี่
ตัวละสองหมื่น
ตัวละสองหมื่น แม่สาวทั้งสองตัว สูงร้อยสี่ที่บวกตัวตัวนี้
คุณแล้ว
ตัวละสองหมื่นนะครับ